เอาละฮะมาถึงคิวเราแล้วลองได้เลยใช่ไหมครับ โอ้โห คันใหญ่มากเลยพี่ โอ้โห จะเลี้ยวได้ไหมเนี่ย โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นการทดลองขับเป็นรอบสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราไปลองขับ H2 กันดีกว่าไปครับ ไปขับขี่ก่อนนะฮะ
เดี๋ยวลงชื่อผมก่อน
มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ที่ถ้าแบบเราเกิดพลาดอะไรเงี้ย
อ๋อไม่มีครับแต่ว่าคืออย่าล้มอ่ะ
จะล้มใช่ไหมครับ
เอออย่าล้มอย่าล้มไม่อยากให้ล้มอะไรเงี้ย
โอ้ ครับ
ใช่ครับคือเราแบบเราอยากให้ลองอ่ะเราไม่อยากให้ล้มครับอะไรประมาณ
เขียนตรงนี้
มี ได้ครับเราก็ติ๊กเนี่ย
ผมไปเตรียมตัวได้เลยใช่ไหมพี่
ได้ครับเตรียมถุงมือหมวกกันน็อกกันเลย
เอาละฮะมาถึงคิวเราแล้วลองได้เลยใช่ไหมครับ ครับวนในนี้ครับ โอ้โห คันใหญ่มากเลยพี่ โอ้โห จะเลี้ยวได้ไหมเนี่ย ได้เนาะ
เดี๋ยวสไลด์ลงครับ
ใช้ลงใช้ลง อ๋อโอเคครับ ตกงัดงัดเหมือนเดิม
ใช่ครับตบงัดๆเหมือนเดิม
โอเคครับ เอาละเว้ยตื่นเต้นแล้วกู เอาละฮะ ผมมั่นใจกับ S1000 มากเลยฮะ ไปเว้ยค่อยไป ไปเว้ยแรกกูค่อยไปก่อน โอ้ยเย็ดเคกูเป็นแชทเป็นอะไรเขาบอกว่าเนี่ย เอาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวรอก่อน โอ้ยยี่กี่เป็นไรไหนมาเนี่ย ว้าว ไปตัดลายเขาอีก เดี๋ยวรอก่อนดูลายก่อนแป๊บนึงไปตัดลายเขา วนนี่ได้เลยวะ วนนี่ วนนี่ออกนี่ เอาขี่ตามเขาไปก่อนขี่ตามเขาไปก่อน เดี๋ยวให้เขานำไปก่อนโอเคออกนู่น เข้านู่นออกนี่เข้านู่นเข้านู่น โอเครู้เรื่องแล้วตามลายได้แล้ว โอ้โหโคตรมันน่ะโอ้ยังดึงอ่ะยังดึง นี่ใช่ไหมเดี๋ยวขี่ตามลายเขาไปก่อน เปิดมานี่ กูงงอีกแล้วนี่เหรอ นี่ ออกนี่เหรอ เอาพี่ไปผมก็ยังงงลายอยู่ดีอะดูขี่ตามพี่เขาก่อน โอ้โหเร็วโคตรยากเลยแค่ โอ้โห เอาตามน้องคนนี้ก่อน ผมใช้เกียร์เดียวอะเกียร์หนึ่งอะ เกียร์สองก็เลยเอาตามไปแล้วก่อน อ๋อนี่ นี่ออกนี่ แล้ววนมานี่โอ้ ไปนี่แล้วก็มานี่ เฮ้ย โอ้โหขับเบลเลอร์เลย โหยากอันเนี้ยยากมากอ่ะ ผมกลัวทำรถก็คว่ำว่ะไม่ได้หรอก มานี่เข้านี่อะไรนี้ นี่เขาบนนี่เขาออกนี่ เออ อะไรวะเฮ้ยไปเรียกก็ โอ้ขี่โคตรยากเลยยัดเก้ เปิด ไปไหลกว้างๆแล้วกัน นี่เอานี่ โอ้โหไม่คันใหญ่มากอ่ะผมไม่ค่อยชินกับรถเลยเนี่ย เอาละกูขี่คนเดียวแล้วทีเนี้ย เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย โค้งไหนโค้งนี้ก็ได้ไปไป โอ้โหพี่เขาขี่คล่องมากเลย โหถ้าไปทดสอบใบขับขี่นี่ผมตกเลยเนี่ย ผมขี่นิ่มมากอ่ะโคตรนิ่มอ่ะ เออ โหใหญ่กว่า S1000 เยอะเลยอ่ะผมไม่เคยขี่เลยเนี่ย โคตรกลัวกลัวรถไปเลยอ่ะ โอเคพี่ผมพอแล้ว ไม่ไหวปะใหญ่เกิน โอ้ โอ้โหพี่ขี่ไม่ได้จริง โอ้โห ยอมอ่ะยอมต้องมาเรียนหัดขับขี่นะยอมเลยโอเคพี่เรียบร้อยครับขี่ไม่เป็นเลยพี่โอ้คันใหญ่มาก
แล้ว S1000 แล้วมันต่างกันไหม
มันเล็กกว่านี้ครับ
ความรู้สึกเราเล็กกว่านี้เหรอ
ใช่เล็กกว่านี้ ใช่ครับ วันนี้
ลอง H2 ไหม
ไหนครับพี่
ได้ครับตรงนั้นมันเป็นเครื่อง
H2 ครับ ไม่เป็นไรพี่ พอแล้วพี่ไม่ไหว กลัว ครับ
ไหนๆก็มาแล้วลองวนสักรอบครับ
ดูเขาขี่กันง่ายจังเลยครับ ดูเขาขี่ง่ายกันจังเลย กลับแล้วพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณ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 ทุกคนครับ โอ้ขี่ยากมากเลยคนน้องคนนั้นขี่โคตรพิ้วเลย โอเคครับเราก็ได้ทำการทดลองขี่ไปด้วยเรียบร้อยแล้วหุยผมกลัวมากเลยโอ้โห จริง ไม่เหมือน S1000 เลย นี่ฮะเป็นเรื่องที่เขาบอกกันว่านะครับถ้าเราไม่เคยขับเนี่ยอย่าไปยืมของเพื่อนอย่าไปลองนะครับเพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆเลยครับ เห็นโค้งอย่างนี้นะผมแหกทุกโค้งเลยเนี่ยที่เขาน้องเขาลองอยู่อะ คือแต่แม่งโหแม่ง ขับนิ่มมากเลยนะ H2 แต่คันใหญ่มากเหมือนกัน ไม่ชิน S1000 เลย S1000 นี่โอ้โห ฉลามเราครับเล็กเลยนะเล็กเลย เจอ H2 นี่โหโคตรใหญ่เลย โอเคครับเรากลับบ้านกันดีกว่า วันนี้อิ่มมาก กับกิจกรรมของคาวาซากิพิษณุโลกนะฮะ จริงผมอยากลองหลายรุ่นมากเลย แต่ว่าไปลองตัวใหญ่มาแล้วโอ้โห กลัวผมกลัวมากเลย กลัวทำรถเขาล้มเลยไม่ใช่เลยหรอก จริง แล้วก็ลายที่เขาให้เราขี่เนี่ยผมว่านั่นจะเป็นลายที่การแบบสอบ ใบขับขี่บิ๊กไบค์นะผมว่า โค้งแคบๆเลี้ยวหักๆอย่างเงี้ยต้องมีการ change เกียร์ใช้ engine brake ชะลอความเร็วอย่างเงี้ย ผมว่าน่าจะเป็นอะไรเป็นแบบนี้แน่เลยล่ะ นี่ผมขี่ไม่เป็นเลยนะโอ้โห โอ้โหโคตรโคตรโคตรน่าอายเลยโอ้โหตายแล้ว เนาะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะ จากกันไปด้วยแสงพระอาทิตย์เย็นๆนะฮะยามอบอุ่นเช่นนี้นะครับ ถ้าคลิปนี้ครับเพื่อนๆนะครับชอบนะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้โอทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ แล้วถ้าวันไหนนะครับมีกิจกรรมในจังหวัดใกล้เคียงแบบนี้อีกนะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปเก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้นะครับโอไรเดอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ